ฉันเอากระโปรงไปคืนแล้ว นี่เงิน 2,000 หยวนที่ได้คืน ฉันจะกลัวขนาดนี้ทำไมเนี่ย ทำให้มันปกติหน่อยสิ กระโปรงเอาไปคืนแล้ว นี่เงิน 2,000 หยวนที่ได้คืน รับไว้สิ ฉันควรสุภาพกว่านี้ไหมนะ กระโปรงฉันเอาไปคืนแล้วนะ และนี่ก็เงิน 2,000 หยวนที่ได้คืน ขอบคุณนายมากนะ ฉันจะขอบคุณเขาทำไมเนี่ย ฉันควรโยนเงินใส่หน้าเขาไปเลย เอาเงินสกปรกของนายใส่หัวกลับสมัยโบราณไปเลย ฉันถึงจะ อุ๊ย
คืนเร็วดีจังเลยนะ
นี่ อุตส่าห์ซ้อมตั้งนาน
ข้าคือคนสำคัญของนางหรือเปล่านะ
อีตานี่ยังคิดจะให้ฉันไปจีบเจ้านายอีกสินะ ทำไงให้เขายอมแพ้ดีเนี่ย นายคงไม่ได้วางแผนเรื่องฉันกับเจ้านายอยู่หรอกใช่ไหม ตีฉันให้ตายฉันก็ไม่ไปจีบเขาหรอกนะ
ทำไมอะ
ก็
เจ้าคงไม่ได้ มีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
เหมือนจะเป็นวิธีที่ดีเลยนะ จริงๆก็มีนั่นแหละ จริงๆฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
ใครเหรอ
นาย
ฮะ
ว่าฉันจะไม่อายที่จะพูดกับนายเหรอ สรุปคือ ต่อไปนายไม่ต้องหาคู่ให้ฉันอีกแล้วนะ
ที่แท้นางก็ชอบข้าจริงๆด้วย